ขันธ์ห้าไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้า ขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา คือหนึ่ง ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ถามมันดูเลย ทุกๆส่วนที่รวมกัน อยู่หรือที่มีอยู่ในขันธ์ห้า มันรู้ความหมายไหมว่ามันเป็นอะไร หรือส่วนใดของขันธ์ห้า มันจะไม่ตอบ เพราะมันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ว่ามันเป็นอะไรเช่น แขนขา ศีรษะสมอง ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ เวลามันเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไร มันก็ไม่รู้ว่ามันแสดงสภาวะธรรมอะไรออกมา มันเหมือนหุ่นยนต์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ไม่ได้นานเพราะมันไม่เที่ยงคืออนิจจัง แล้วก็เปลี่ยนไปคือทุกขัง และดับไปคืออนัตตา 2 ขันธ์ห้ามันบังคับได้ยาก ห้ามได้ยากเพราะมันไม่รู้ความหมาย ใดๆมันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติตายตัวของมัน คืออนิจจังทุกขังอนัตตา จึงไม่ได้ดังใจเราจึงทำให้เราเป็นทุกข์ ส่วนจิตนั้น จิตคือเรา เราคือจิต จิตเป็นผู้รู้ที่ไม่มีวันตายมีเจตสิก หรืออาการของจิต ซึ่งเป็นพวกสังโยชน์10ผสมอยู่ เป็นเนื้อเดียวกัน ไปไหนไปด้วยกัน อาศัยจิตเกิด และจิตยังมีอวิชชา คือความหลงเจตสิกปกคลุมอยู่ เมื่อจิตผัสสะสิ่งใด ก็จะเกิดเจตสิก หรืออาการของสังโยชน์เกิดขึ้น อวิชชาหลงอาการ ของสังโยชน์เหล่านั้น ก็เกิดการปรุงแต่ง เป็นกิเลสตามนอน ถ้าให้จิตเป็นน้ำ เจตสิกหรืออาการของสังโยชน์เป็นคลื่น เมื่อน้ำกระทบสิ่งใด ก็เกิดคลื่นขึ้นทันที ลักษณะของคลื่นที่กระทบก็แตกต่างกันไป ก็เหมือนลักษณะของสังโยชน์ในแต่ละข้อนั่นเอง ที่แตกต่างกันไปอวิชชาหลงคลื่น คือสังโยชน์ในแต่ละข้อ จึงปรุงแต่งกลายเป็นกิเลสตามนอนไป ถ้าอวิชชาไม่ปรุงแต่งสังโยชน์เหล่านั้นหรือเจตสิก สังโยชน์เหล่านั้นก็จะดับยุบตัวลงไป หาน้ำเช่นเดิม หรือเจตสิก หรือเจตสิกก็จะยุบตัวลงไปเป็นผู้รู้ของจิตเหมือนเดิม อวิชชาทำให้จิตยึดมั่นถือมั่นในผู้รู้ของจิต ว่าเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา เป็นอุปทานเป็นภพ เกิดเป็นดวงจิตของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆขึ้นมา จิตไม่มีวิญญาณ เป็นอาหารหรือเป็นผู้รับใช้ เพื่อเสาะแสวงหาการรับรู้ทางตา หูจมูกลิ้นกายและใจ จิตจึงหาที่ซ่องเสพวิญญาณ ซึ่งมันมีอยู่ในขันธ์ห้า จิตก็เข้าไปรวมกับวิญญาณ ขันธ์ในขันธ์ห้า ซึ่งเขาเรียกว่าเข้าไปปฏิสนธิ กันกับวิญญาณ ในขันธ์ห้า แล้วก็ยึดครองขันธ์ห้านั้นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา อันที่จริงแล้วมันคนละส่วนกัน ขันธ์ห้าเป็นหุ่นยนต์ ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง จิตก็เปรียบเสมือนผู้เข้าไปขับหุ่นยนต์ ถ้าหุ่นยนต์แขนหัก จิตจะไปหลงทุกข์หลงเจ็บปวดกับหุ่นยนต์ ไม่ได้เพราะต่างอันต่างจริง คนละส่วนกัน เมื่อหุ่นยนต์แตกสลาย พังทลายไป จิตก็จะต้องออกจากหุ่นยนต์ตัวนี้ ไปหาหุ่นยนต์ตัวใหม่ หรือขันธ์ห้าใหม่ต่อไป ผู้ที่รู้เหตุผลลักษณะนี้ดีคือผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งเดินมรรคมีองค์แปด คือสมถกรรมฐาน ทำให้ผู้นั้นมีสติ วิปัสสนากรรมฐานทำให้ผู้นั้นมีปัญญา จึงเป็นผู้รู้ ที่มีสติและปัญญา รู้เห็นสภาวะของขันธ์ห้ากับจิต ดุจดังผู้ เข้าไปขับหุ่นยนต์ ยึดมั่นถือมั่นในหุ่นยนต์นั้นๆ จึงแยก ระหว่างขันธ์ห้ากับจิต หรือหุ่นยนต์กับผู้เข้าไปขับหุ่นยนต์นั้น ออกจากกันได้อย่างชัดเจนเด็ดขาด ไม่หลงอีกต่อไปเลย ขออวยพร